ศศัลักษณ์ไหประโคนเตรียมประเดิมเกมแรกเคลีกดวลแชมป์เอเชียสามสมัยสวัสดีครับบ่าวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ศศัลักษณ์ไหประโคนเปิดตัวอย่างเป็นทางการร่วมทีมชุนบุคฮุนไดมอเตอร์ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกเคลีกเกาหลีใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาโดยตอนนี้ศศัลักษณ์ไหประโคนวินแบ็กซ้ายทีมชาติไทยอยู่ระหว่างการฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่ที่เกาหลีใต้พร้อมกับกำลังถูกติวเข้มในทางด้านเทคนิคซึ่งศศัลักษณ์ไหประโคนเตรียมจะประเดิมเกมแรกให้กับทีมชุนบุคฮุนไดมอเตอร์บนเวทีเคลีกลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะพบกับโปฮังสติลเลอร์ดีกรีทีมแชมป์เอเชียสามสมัยในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยที่สนามชอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมซึ่งสนามแห่งนี้มีความจุถึง สี่หมื่นสองพัน กว่าที่นั่งเกมนี้คิมซังซิกน่าจะประเดิมส่งศศัลักษณ์ไหประโคนลงสนามเป็นครั้งแรกทันที